สวัสดีค่ะ เก่งกวิศราปฐมสูตรค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนคงได้ยินคำว่าดิจิตอลทีวีบ่อยพอๆกับ 3G เลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าดิจิตอลทีวีเนี่ยมันคืออะไร อธิบายคร่าวๆแบบนี้ละกันนะคะว่าดิจิตอลทีวีเนี่ยจะทำให้ฟรีทีวีที่เรารับชมปัจจุบันนี้จาก 6 ช่อง เปลี่ยนเป็น 48 ช่อง ซึ่งถือว่าเยอะขึ้นมากเลยละค่ะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยกำลังกลายเป็นที่สนใจนะคะของสถานีโทรทัศน์รายเดิม หน่วยงานราชการ และก็รวมถึงภาคเอกชนที่กำลังจะเข้าประมูลกันอย่างมากมายด้วยค่ะ แต่คราวนี้หลายๆคนก็อดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมคะว่าช่องทีวีของเราเนี่ยจะเพิ่มจาก 6 ช่องเป็น 48 ช่องได้ยังไง แล้วประชาชนอย่างเราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง วันนี้เก่งก็เลยเอาคำตอบมาฝากกันค่ะ ดิจิตอลทีวีหรือเรียกสั้นๆว่า DTV นั้นเป็นการแพร่สัญญาณภาพและเสียงในแบบดิจิตอลซึ่งแตกต่างจากสัญญาณอนาล็อกที่ใช้กันมาเนิ่นนาน นับวันจะยิ่งเห็นนานาประเทศขยับตัวเข้าหาดิจิตอลทีวีกันมากเรื่อยๆ บางประเทศมีการเปิดช่องดิจิตอลทีวีเพิ่มเติม ในขณะที่บางประเทศนั้นถึงขั้นยกเลิกอนาล็อกทีวีไปเลยก็มีนะคะ เหตุผลสำคัญในการปรับเปลี่ยนเข้าสู่ดิจิตอลทีวีก็เพื่อยกระดับในการให้บริการทางด้านเนื้อหาของโทรทัศน์ ให้มีความหลากหลายและมีอิสระมากขึ้น เรียกว่าเป็นเทคโนโลยียุคใหม่ที่มีความสำคัญมากที่สุด นับตั้งแต่มีโทรทัศน์สีครั้งแรกเมื่อ 62 ปีที่แล้วก็ว่าได้ค่ะ โดยปัจจุบันนั้นมีมาตรฐานของดิจิตอลทีวีหลักๆอยู่ 4 รูปแบบคือ 1. ATSC ที่ใช้ในสหรัฐอเมริกาและอีกหลากหลายประเทศ 2. DVB-T ที่ใช้ในยุโรป ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ 3. ISDB-T ที่ใช้ในญี่ปุ่น และอีกหลายประเทศในอเมริกาใต้ และ 4. DTMB ที่ใช้ในประเทศจีน ฮ่องกง และมาเก๊า จริงๆ แล้วดิจิตอลทีวีเนี่ยมีข้อดีหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างก็ล้วนแต่ใกล้ตัวเราทั้งนั้น เพราะว่าเทคโนโลยีพื้นฐานของดิจิตอลทีวีก็คล้ายๆกับการเก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ แทนที่จะใช้คลื่นความถี่แบบเดิมๆ การแพร่ภาพและเสียงแบบดิจิตอลนั้น จะอาศัยการส่งข้อมูลในรูปแบบของ binary bit หรือว่าตัวเลข 0 และ 1 นั่นเองค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เหมือนกับระบบข้อมูลบนคอมพิวเตอร์เป๊ะเลย ซึ่งภาพและเสียงที่ปรากฏขึ้นก็คือชุดของข้อมูล binary ที่ถูกแปลงให้กลายเป็นวิดีโอ ผ่านทางโทรทัศน์ดิจิตอลของผู้ใช้นั่นเองเลยค่ะ ซึ่งมีจุดเด่นนะคะอยู่ที่ด้านคุณภาพให้ความคมชัดและเหมือนกับต้นฉบับมากที่สุด นอกจากนี้ในเรื่องของระยะทางยังไม่เป็นปัญหาด้วย ตราบใดที่สามารถรับสัญญาณเข้ามาได้ ภาพก็จะคมชัด ไม่มีประเภทว่าเบลอ เสียงหายหรือว่าเป็นคลื่นๆเหมือนกับอนาล็อกทีวีอีกต่อไปค่ะ ช่องสัญญาณอนาล็อกที่เคยแพร่สัญญาณรายการโทรทัศน์ได้อย่างจำกัด จะได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยี Multicasting เพราะว่าสัญญาณดิจิตอลนั้นใช้แบนด์วิดต์ในการแพร่ภาพที่ต่ำกว่าค่ะทำให้เราสามารถส่งสัญญาณรายการโทรทัศน์แบบดิจิตอลได้มากขึ้น อาจจะ 2-4 ช่องเลยนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเรามีโอกาสได้รับชมรายการที่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ภายใต้ปริมาณแบนด์วิดต์ใช้งานเท่าเดิมค่ะดังนั้นสถานีโทรทัศน์สามารถเลือกได้ว่าจะแพร่ภาพแบบ HD ที่มีความคมชัดมากกว่าเดิม หรือจะแพร่สัญญาณภาพแบบ Standard Definition ที่ให้ความคมชัดประมาณหนึ่ง แต่ว่าสามารถส่งรายการโทรทัศน์ไปยังผู้รับชมได้มากขึ้น เมื่อพูดถึงดิจิตอลทีวีนะคะ หลายๆ คนอาจจะนึกว่าต้องเป็น High Definition เท่านั้น แต่ว่าจริงๆ แล้วไม่จำเป็นเลยค่ะ เพราะว่าสามารถส่งสัญญาณแบบภาพธรรมดาก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าข้อดีนะคะ อยู่ตรงที่เราสามารถส่งสัญญาณหลายรายการได้พร้อมกันค่ะ ในส่วนผู้ชมนั้นหากว่าใช้ทีวีรุ่นเก่าอยู่ก็สามารถหากล่อง Set Top Box เพื่อช่วยในการแปลงสัญญาณดิจิตอลให้กลายเป็นอนาล็อกได้ โดยมีข่าวว่าทางกสทช.อาจจะให้เงินส่วนลดสนับสนุนแก่ทุกครัวเรือนในการหาซื้อกล่องที่ว่านี้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีงบหน่อยก็อาจจะหันไปใช้โทรทัศน์รุ่นใหม่ๆ ที่มีการรองรับแบบดิจิตอลแล้ว ก็จะทำให้สะดวกขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องใช้กล่องแปลงสัญญาณให้วุ่นวายเลยล่ะค่ะและก็คาดว่ากลางปีนี้เราคงเริ่มได้เห็นโทรทัศน์ดิจิตอลจากแบรนด์ต่างๆกันมากขึ้นด้วยนะคะ สำหรับในประเทศไทยนะคะ เราจะใช้ระบบ DVB-T2 ในการแพร่ภาพค่ะ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็จะใช้ทั้ง2ระบบควบคู่กันไปก่อนนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะในปี 2558 ถึงปี 2563 ก็จะเปลี่ยนมาสู่ยุคดิจิตอลทีวีแบบเต็มตัวค่ะ เชื่อว่าวันนี้เนี่ยหลายๆคนคงจะรู้จักดิจิตอลทีวีกันดีขึ้นแล้วนะคะ แต่วันนี้หมดเวลาของเก่งแล้ว เอาไว้ครั้งหน้าเนี่ยเก่งจะเอาเรื่องดีๆมาฝากทุกคนอีก เอาไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ